สวัสดีครับท่านผู้ชมทั้งหลาย วันนี้จะพาไปกราบครูบา อินตา อดีตเจ้าอาวาสวัดวังทอง ซึ่งเป็นพระมหาเถระที่มีอายุพรรษาและอาวุโสอันดับที่ 2ของแผ่นดินล้านนา ท่านได้ปลุกเสกเครื่องรางของขลังขึ้นมากมาย ซึ่งมีพุทธคุณและเป็นที่นิยมของ ชาวจังหวัดลำพูนนะครับ รวมถึงคาถามหาเสน่ห์มหานิยม พุทธคุณด้านเมตตามหาเสน่ห์มหานิยมโชคลาภแคล้วคลาดค้าขายร่ำรวยด้านคงกระพัน และนอกจากนั้น อดีตหลวงปู่ครูบาอินตาเป็นผู้หนึ่งที่มรณภาพแล้วก็ฟื้นนะครับ เป็นหนึ่ง ผู้ปลุกเสกเหรียญกู่ช้างอันโด่งดังของจังหวัดลำพูน อีกทั้งเมื่อมีคนไปหาท่าน ท่านมักจะบอกคาถาจ่ายมะบาทไว้ป้องกันเคราะห์อันตรายต่างๆ ท่านบอกว่า คาถาจ่ายมะบาทนั้นให้มาตอนที่มรณภาพแล้วฟื้น และคาถาดังกล่าวนั้นก็มีดังนี้นะครับ สัตตถาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ มะอะอุมะอะอุพุทโธเนอธัมโมเนอสังโฆเนอ นะครับหลวงพ่อครูบาอินตานั้นก็ได้มรณภาพลงเมื่อวันที่ 18 มิถุนายน 2552 สิริอายุก็ 101 ปี หรือ 79 พรรษานะครับ เราจะลองไปดูว่าสรีระสังขารของท่านนั้นยังมีอยู่ที่วัดนี้หรือไม่นะครับ
เราอยู่ในนี้เหรอ
รู้สึกว่าเปิ่นไว้ในนี่
ในนี้นะครับแม่
ยังมีอยู่หรอ
เนี่ยน่าจะแม่นเนี่ยตรงข้างโรงเรียนนะครับ
เนี่ยดังนะ สมัยก่อน ใครมีเหรียญของแกนี่ สุดยอดหรอ นะ
ผมได้เหมือนแล้วเนี่ยเหรียญประสบการณ์ผมเขาถามผมหมดไป
เนี่ยเนี่ย
ครับ
วัดห้วยไซนะวัดมันมีห้วยไซโดยวัดนี้เลย
นี่วังตรง นี่รุ่นแรกว่ะครับ
เอาได้มาเมื่อใดล่ะ
เหมือนแล้วครับ
เนี่ยมันรุ่นแรกมันละ แล้วพอหน้ามันจะคมมันอ่ะเหรียญของเพิ่นนะ
ผมก็บ่ฮู้แต่ก่อน ได้มาเขา เปิ้นเอาปั่นไปเก็บตังค์เนาะเปิ้นเอาปั่นก็เลยว่าห้อยมาเท่าเดียวเนี่ย
เนี่ย
แต่ก่อนเปิ้นบ่พอดังแต่ได้เนาะเนาะที่ว่าเนาะ
ก็ดังในกลุ่มวัดเนี่ย
แม่น
ไปทางอื่นก็ บ่ใครรู้จักอะไร
ครับ
แล้วถ้าอู้ว่า คนเลยพระเขาฮู้
แม่น แม่นครับ หมดเลยพระ มันเป๋นสายใผสายมัน ผมบ่ฮู้ เฮาบ่ได้เล่นนะ
สายเกจิตังบ้านเฮาตังเหนือนี่มันจะดังสู้ตังใต้บ่ได้ ดังตี้จริงว่าเฮา พุทธคุณของเฮานี่ได้น้อยกว่าเขา
แม่นครับ ผมก็ว่าเฮาถือเฮาห้อยเปิ้น เฮานับถืออี้บ่ได้
ดีละ ดีละ ครับ เดี๋ยวถ้ามีเอาเหรียญเปิ้นก็ไปไหว้ไว้อย่างเงี้ย เข้าท่า โอ้ ก่ำลังกิ๋นข้าวเดียว
ครับผม
โอเค
Bhavantu te. Jaya dhammo ca saṅgho ca dasapālo ca jayakaṃ, etena Jayatejena jayasotthī bhavantu te.
ครับ
Etena buddhatejena hotu te
สรีระ ไม่เห็นมีนะครับ
Pi buddhassa sirīmato ayaṃ mārassa ca pāpimato
มือนิ่ง มือสั่นนี่มันได้กิ๋นมันนะ ต้องใจ๋เย็นๆ ใจ๋นิ่งๆ ตั้งสมาธิดีๆ ก่อน
อันนี้สรีระของ
หลวงปู่อะ หลวงปู่นี่เปิ้นเอาเผาแล้วครับ
อ๋อ เผาไปละ
ครับ ตั้งแต่ละเบอร์มันจะเหมือนกั๋น
<laughs>
ตั้งแต่การเบอร์ 6 อันนี้ใจ๋เบอร์ 8 อันนี้ใจ๋เบอร์ 6 นั่นใจ๋เบอร์ 9
แล้วเนี่ยครับ ข้างนี่เขา
ทำ ต้องทาสีเหลือง ไม้กวาด
ทำใหม่เนาะ
ครับ
เขาต้องล้อมไว้เนาะ
อันนี้ต้องล้อมบังหมดอะ นกได้เข้าอะ เนี่ยขนาดวัดเนี่ยเราคนเดียวเลย
เนี่ย
ถ้ามันตรวจเข้าพรรษา เขาต้องพัฒนาวัดอะ
ครับ
เพราะมันมีกิจนิมนต์อะ มันต้องว่า นิ่งๆ เก่งๆ เลย สั่นกระดึกๆ มันได้ละ
วัดวังทองเขาว่า เอ้ย ถ้าใหญ่ๆ อ๋อ เป๋นว่า
อันนี้
ปกติเนาะ
อันนี้ประมูลค่าสีนี่ 350,000
เฉพาะสีนะ
ครับ
แล้วเขาต้องมาวาดเองแหม
แล้วอันนี้ของศาลานี่เปิ้นมีน้ำใจ๋มาซื้อกาแฟหื้อกิ๋นเนาะ
เอาเลยจ่อย
กาแฟซื้อหยังหื้อกิ๋นเนี่ยจ้ะ วัดก็คือบ้านเฮาอะ
ครับ
เฮามาพัฒนามันก็งามเนาะ
แม่นครับ
พอหนองเส้งเปิ้นเดือดร้อนกั๋นเนาะ ไปก็ตังหน้า ทาสีก็ตังหน้า 400,000 เขาบอกว่าวัดวังทองหลังใหญ่นี่ก็เปิ้น 350,000 อันนี้ 400,000 น้อยเดียว นี่เปลี่ยนหมด ติดดักนกตังบนนั่นเปลี่ยนหมดเลยนะ ไม้ปุ้งไม้แป้นตี้มันแตกหัว เอาหมดเลย อันนี้วัดเขาต้องพัฒนามันนะ
แม่น
งาม ขึ้นรถยาว โอ้ วัดมันงาม
ถ้ายิ่งงามยิ่งน่ามาแอ่วอะ
ใจเย็นๆครับ
วัดนี้เขาต้อง จะดีเขาต้องชูครูบาไว้ครับ ว่า เขาแล้วทำเผาอะไรสักคนจะมานัก
คนจะมานักมันลูกคนนั้นของเผาคนนี้ก็เผาเนี่ยเก็บไว้
ทีนี้เขาเผาไว้แล้วเขาต้องเอา เหรียญเรือนอย่างเว้นบ่าเอามาตั้งครับ
เหรียญอยู่ที่ผมไหม
ฮะ
เหรียญของเพื่อน
อยู่ที่ไหน อ๋อมีนักเหรอครับ
มีหลายอยู่
เอาคือบูชาก่อน หรือ
มากี่คนอ่ะ
มา 5 คนครับ
เดี๋ยวเราพูดกันได้อัคราจะมี คนเอง
อันนี้ติดกับบล็อกเลยครับ
ติดกับบล็อก เอาบล็อกโดนทำลายทิ้งปัดเป็นกากบาทตัวอักษรมันจะมีเป็นเข็มงี้ฮะ ทำลายทิ้งเลย เข็มจะมี3อัน3ตัวอักษร ตะวะอะ ถ้าเป็นสีดำปลอม ถ้าสีเงินจะมีอยู่17เหรียญ เอาไว้ให้สำหรับพระนาบักกลางกับพระสงฆ์แค่นั้นแหละ
นี่สร้างเท่าไหร่ครับ
ฮะ
สร้างทั้งหมดเท่าไหร่
5,000 5,000 เหรียญ
แล้วหลวงพ่อมีเหรียญเงินเหรอครับ
เหรียญเงินก็
เดี๋ยวรุ่น limited edition ครับ
อยู่ภาค 5เหรอครับ
อ๋ออยู่ตมครับ
อยู่ตม
ตมดอยติ
ติ
ครับ อยู่ลุ่มดอยติฮะ
อยู่ติอ่ะ
ดูแลลำพูน
เนี่ย
แต่ของดีๆมีเยอะแยะ อยากเห็นไหมล่ะ
อยาก
แล้วทุกคนที่ไม่เคยเห็นด้วย
นี่
ขอชมบารมีครับ
ทุกคนจะไม่เคยเห็นแล้วจะร้องอ๋อทันทีเลย
อันนี้แจกกันหมดครับ
เดี๋ยวให้ อันนี้ไม่ได้นะอันนี้ไม่ได้
อ๋อได้ครับขอบคุณ
อันนี้ไม่ได้นะ
ให้ดูเฉย
อันนี้นี่ของไอ ของครูบาบุญชุ่ม
อ๋อ
เออ สุดยอด มันลื่นมือเลยเนาะ
แต่อะไรนี่
จะเห็นไหมล่ะ จับดูได้
ปลัดคิก
เหรอ
ปลัดขิดก็ไม่ใช่นะปลัดขิดก็ไม่ใช่นะ ไม่มีด้วย หายากด้วย
อ๋อ
อันนั้นกุมาร นั่นกุมารเทพ นั่นกุมารเทพ
ข้างนอกไม่มีเลยครับ
ไหน ลองเคาะดูดิเหมือนดังเสียงดังแก้วเลย ลองเคาะดูดิเคาะได้
ไม่กล้าเคาะ โอ้
เสียงมันแก้วเลย
เอ้ยมือผี มือจับไว้ ชัดเลยทีนี้
ไม่มี ไม่เคยเห็นด้วยแหละ
อืม
ไม่มี ไม่มีหรอก
นี่เขาเรียกว่าอะไร
นี่พระรอด
อันนี้
เนี่ยของมหาวัน นี่ได้ที่จากพระยืนมา วัดพระยืน ได้มาสองอัน
อืม
ได้มาสองอัน วัดพระยืน นี่เอามาจากเขมร
อันนี้ของเขมร
ของเขมรเรียกว่าเขมร พระคง ของดีต้อง
เก็บอยู่เลย
มันจะมีเหรียญนี่เหรียญหนึ่งนะ เนี่ย เหรียญเนี่ยเคยเห็นไหม 13
เนี่ย
เนี่ย 13
นี่ไง เปิดกรุหลวงพ่อเลย
ของดี
พระลือเนี่ยพระลือ
ไหนเป็นพระลือ พระลือหน้ายักษ์
อืม
นั่นระฆัง
พระลือหน้ายักษ์
นั่นกุมารทอง บอกว่า ลงธุดงค์จะมีสองประเภทนะ ต้องจำดีๆนะ พระธุดงค์จริงต้องอยู่ในป่า นะ พระธุดงค์อีกมีป่าเหมือนกัน คือป่าคอนกรีต พระธุดงค์มีสองอย่าง สองประเภท ป่าจริงๆ อยู่ในป่านู่น อยู่กับนกกับหนูกับเสือสัตว์นู่น อยู่ในป่านู่น นกกินอะไร เรากินอันนั้น หน่อไม้มี เรากินหน่อไม้ น้ำไม่มี รอน้ำค้างตกมา เอาใบไม้น่ะทำน้ำตกนี่เป็นหลุมเนี่ย เอาไปตอกไว้นะ น้ำมันลง จะได้กิน ถ้าเราไม่เจอไอ้น้ำธารนะ เอาอย่างนั้นแหละ กินอย่างนั้นนะ หน่อกล้วยมันก็มีน้ำอยู่แล้ว ใช่ไหม น้ำมันจะเปื่อนหน่อย กินได้
แต่พระเขมรนี่ชอบธุดงค์นะ ตลาด
โอ้ ในตลาดนี่
ยืนอยู่หน้าตลาดน่ะ
ถึงบอกว่าป่าคอนกรีตไง
เสร็จแล้วเวลานอนก็ไปนอนป่าเห้ว
เออ เขาจับกันเยอะ พระปลอมก็มี
ผมจับส่งไปบ่ฮู้กี่รอบ
นะ ถ้าพระที่จะเข้ามานอนในวัดนะ จำวัดดูสักวันสองวันนะ หนึ่ง ต้องขอดูใบสุทธิก่อน สอง ถ้าได้ใบสุทธิต้องถามชื่อพระอุปัชฌาย์ ชื่ออะไร
มันจึงตอบมาได้
ถ้าตอบมาได้เสร็จเลย บ่เอา บ่รับ
มันตอบว่า ตอบได้เพราะตอบเป็นภาษาเขมรไง
เออ <laughs> บ่ได้ บ่คือบ่เอา ถ้าแบบบางคนเปิ้น ถ้าเป็นเขมรจริงๆ เปิ้นจะฮ้อง หื้อฮ้องร้องเพลงชาติไทยก่อน <laughs> ถ้าร้องไม่ได้คือจบเกม
นี่ท่านนี่อยู่ เกิดที่ไหนครับ
เกิดลำพูน
อ๋อ คนที่นี่เลย
อยู่ แต่ก่อนไปศูนย์ไปได้ทำอยู่วัดพระยืน
อ๋อ
อยู่ตัวเอง
วัดพระยืนนี่ก็งามเนาะ งามแล้ว
มันเป็นตี้ไอ้ปฏิบัติธรรมของเจ้าแม่จามเทวี
อ๋อ
เจ้าแม่จามเทวีมาอยู่ครั้งแรกคือกุลมัด วัดกุลมัด เลย มจร ไปอะ นั่นแหละ ตี้ของเจ้าแม่ครั้งแรกเปิ้นมาเลย ถ้าเปิ้นย้ายมาแล้วก็อยู่วัดพระยืน
วัดนี่งาม วัดพระยืนนี่นะ
นะแต่ของดีนักนะ เนี่ยของดี
อืม
มาจากวัดดอยที่ สองอันนี้สององค์นี้
อ๋อ
อยู่ใต้ฐานศิลาแลง ไปเอาหญ้าแต่ไปแคะนี่โดนมีด
อ๋อได้เองเลย
ไปแทะหญ้าอันนี้เห็นฐานมันฐานตรงนี้มัน เฮ้ยนี่มันฐานพระเดี๋ยวเอาตาออกค่อยๆมือเคลียร์ ไปเก็บรักษาไว้
อืม
ถ้ามันเคาะมันเหมือนเสียงแก้ว
มันแข็งอะมันจะเป็นหินอยู่ละ
จะเป็นอย่างนี้นะ
อืม
เอามือโอ้ไม่ได้ไม่ได้ เก็บไว้ เอาไว้ให้ลูกให้หลาน สบายใจกว่า ส่วนมากจะเก็บของดีๆไว้ในห้องหมด ของบ่ดีห้ามเอาไว้หรอก พระจะคุ้มครองเราคุ้มครองเรามันอยู่ที่คนนับถือนะ บางคนเอาผ้าไปเอาไปจำหน่ายเป็นเงินออกมา มันก็บ่ได้ ถ้าเปิ้นจะรักษาตัวเขาจะคุ้มครองเขา เขานับถือเปิ้นเปิ้นก็อยู่ที่ตัวเขานั่นแหละ บางคนได้ผ้าไปได้ไป2 องค์ไปจำหน่าย5 บาท5 บาทคือ500ก็มีนะ5,000ก็มีนะ ถ้าไปบูชาพระ1 บาท1 บาทเติมศูนย์กี่ลูกนี่นะต้องถามนะ1 บาทต้องมาเติมศูนย์กี่ลูก2 ลูกก็100 บาท ถ้า3 ลูกก็ 1,000 ถ้า4 ลูกก็ 10,000 มันซื้อเป็นบาท
เอาให้ หลวงปู่หมุน ได้มาแล้วต้องเอาไปหมุน
<laughs> อันนี้
ดังขนาดหลวงปู่หมุนเนี่ย
รุ่นนี้จะแบบมีละ
อืม
เก็บไว้ตัวเยอะ เอาไว้ให้คนที่เขานับถือ มันไม่แน่อัดปอไปเจอกี้เนาะกำลังอัดรูปอยู่
อืม
ไปถ่ายรูปอยู่ <laughs> เอาต้องบูรณะสังขรณ์วัด
อืม
อืม
เอาสร้างวัดให้มันดีมันงามญาติโยมก็เข้ามาแอวหา ใช่ไหม
ครับ
บางพระบางคนเปิ้นก็สอนเปิ้นบอกได้ก็นอนกินแล้วก็นอนกินแล้วก็
ใช่
ใช่ใช่ใช่
นอน มาเที่ยวว่าปัดว่ากวาดวัดมันก็รกรุงรัง
อืม ใช่วัดมันก็รกเนาะ
ผมนี่มาอยู่จากภูเก็ตมานะ
อืม
แต่
ที่จริงงงนะครับ
ถาม ฮะ
เพราะว่าเคยมารอบนั้นละ เอ๊ะวัดวังทอง เอ๊ะมันของครูบาอินตาไม่ใช่กะ
แม่นไวตา
พอผมเข้ามาเนี่ย มันเหมือนเก่าอะตอนนั้นมันเคยทำสีเนาะ มันมีอย่างเลยมัน เงียบเงียบแปลกใจว่าครูบาอินตามันดังขนาดนี้แล้ว วัดอย่างมันเงียบ
เงียบแล้ว
อันนั้นคือประมาณปี แล้วอะ แล้วมางวดนี้ก็เลยว่าเห็นทาสีอะไรเข้ามากำ
แต่ภาพมันเก็บมันเก็บไว้ เขาจะเอาไปเผาโอ้ยเสียดายมันเลยเก็บไว้
อ่า
อืม
ถ้าเราจะนั่งเราต้องสัญญากับพระประธานนั้นก่อน
อืม
ว่าคืนนี้ขอนั่งสมาธิ3 ชั่วโมง
ครับ
ต้องทำให้ได้3 ชั่วโมง
อืมอืม
เราออกก่อนเราจะไม่ได้อะไร
อืมต้องให้สัตว์ที่อยากทำอืม
ถ้า4 ชั่วโมงถ้าเรานั่ง7 โมงเราไม่นับ7
อืม
โมงนะเราต้องนับ 8 8นับ8
ครับ อืม
9 10 11แล้วก็ออกลาพระออก
อืม ครับ
อันนั่ง 10 โมงนับไปเลย 10 ไม่นับ นับ 11 เที่ยง ตี 1 ตี 2 หลวงปู่ทองเขาจะให้นั่ง 8 ชั่วโมง
โอ้โห
8 ชั่วโมงนะ
เปิ้น
ที่ 120 เหลือ 20 คน
โอ้ ชั่วโมงแรกผมก็ได้บ่ไหวแล้วครับ
เขาให้ฟังเสียงเครื่องบินกับเสียงนกเสียงหนูนู่น ถ้านกหนูมันออกบินแสดงว่ามันสว่าง เขาให้บอกว่าได้ยินแค่ ได้ยินหนอ เห็นหนอ แค่นั้นแหละ ได้ยินหนอ เห็นหนอ กัดหนอ คันหนอ แค่นั้นแหละ มีแต่หนอแค่นั้นแหละ ยุบหนอ พองหนอ แค่นั้นแหละ มีแค่นั้น มันไม่มีอะไรเยอะหรอก เขาสอบเอานะ กรรมฐานเขาจะมีอยู่ ของหลวงปู่ทองจะมีอยู่ห้าข้อ เดี๋ยวจะถามทุกคนนะ ถามว่า เขาจะถามข้อแรกเลยนะ แล้วเขาให้ตอบเลยนะ กว้าง 1 ศอก ยาว 1 วา ตอบอย่างเงี้ย เอาลองตอบดิ จะตอบได้ไหมล่ะ เขาถามข้อแรกอย่างเงี้ย กว้าง 1 ศอก ยาว 1 วา ตอบ ถ้าตอบไม่ตอบนะ เขาให้ออกไปก่อน ลองตอบดูดิ อาจจะได้
ไม่ได้สักคนอะ
ไม่ได้
ได้ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง
กว้าง 1 ศอก ยาว 1 วา โลงศพอะ
แม่น ถูกต้องเยี่ยม
มันวาตี้ไหนอะ มันตี๋นก็เขินเลย
นี่
วาป๋ายว่านั่นน่ะ
เนี่ย บางคนความสูง ความสูงคนต่ำมันบ่เต้าเดียวกั๋นหรอก ความสูงคนเฮามันจะบ่เต้าเดียวกั๋น
วาของคนต๋าย
วาคนต๋ายครับ กว้าง 1 ศอก ยาว 1 วา จุดนัดพบของเราทุกคนอยู่ที่ไหน เอา ปอลองตอบแล้วอ่ะ
เชิงตะกอน
ผิดเลยเนี่ย
บางคนมันเผาเนาะ บางคนมันฝังแหละ มันจะผิดต๋อนนี้เนี่ย
ผิด ปอยังผิดเลย นั่นปอ ลองตอบดูดิ จุดนัดพบของคนเราทุกคนอยู่ที่ไหน
ทางช้างเผือก
ฮะ ไม่ใช่ เดี๋ยวจะตอบให้เอง ตอบได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ป่าช้า <laughs> ป่าช้าเป๋นก็บอก เมรุอยู่ไหน เมรุอยู่ในป่าจ๊าบ่ แหม จุงศพไปต้องไปป่าจ๊าบ่ แหม <laughs> ก็ต้องตอบเปิ้นเก่งๆ นะ ถ้าตอบบ่เก่งนี่เปิ้นหื้อออกไปเดินจงกรมไปก่อน ให้ไปคิดมาก่อน นอกจากเปื้อนฝูงแล้วเปิ้นจะบอกหื้อ ตักบอกหื้อ ถ้าเถิงต๋าคิวเฮาต่อคิวตี้ 100 นะ เฮาต้องรอหื้อเถิงคิวตี้ 100 ปู้นอะ ต่อหื้อมันได้ห้าข้อก่อน แล้วเถิงผ่าน ถ้ามันได้ห้าข้อ หลวงปู่ทองบ่หื้อผ่าน ตอบอารมณ์เหมือนนะ ยิด ลำบาก ถ้ากิ๋นข้าวมื้อเดียว จ้อนก็บ่มีหื้อนะปอ เอาไอ้ก้ามผักกาดขาวเห็นไหม นะ เอาเป๋นช้อน ตักน้ำแกง กัดก้านผักกาดขาวมาด้วย แงบน้อยเดียว แล้วก็ตักอีกก็แงบทีนิดทีนิด เอาจนหมดนั่นแหละ นั่นแหละคือช้อน ข้าวเล่นแบบคนโบราณ ขย่ำ ขย่ำใส่ ข้าวเหนียวก็ค่อยชั่วหน่อย ปั้นได้ <laughs> ได้
ง่ายหน่อย
ง่ายหน่อย
หลวงปู่ทองวัดพระธาตุจอมทองเนาะ
หลวงปู่ทองวัดพระธาตุศรีจอมทอง มรณภาพอายุ 96 ปี
หวยออกพอดี หวยออกเลขนั้นเลยอะ
หลวงปู่ครูบาอินตา มรณภาพอายุ 101 ปี
แต่ว่าแกตี้ว่าฮู้วันต๋ายนี่มาก่อ ตี้ประวัตินะ ฮู้ว่าจะ
เป็นลูกศิษย์คนสุดท้ายของครูบาเจ้าศรีวิชัย
ต๋ายแล้วเกิดใหม่ เอ๊ะ ไปต๋ายแล้วฟื้นใหม่ แล้วก็มาฮู้วันต๋าย
เนี่ย ครูบาเจ้า
ครับ
เนี่ย สร้างสะพานเสร็จกรรม แกได้ บ้านปาง
บ้านปาง
ครูบาขาวปีก็อยู่หั้นหรอก
ครับ
แต่ครูบาขาวปีเล็บยาวนะ เล็บยาวผมยาวนะ แต่บ่เผานะ ครูบาขาวปี เล็บสามารถยาวออกได้ ผมยาวออกได้ ปีหนึ่งต้องเปลี่ยนผ้า ต้องนุ่งชุดขาวเปลี่ยนให้เขา แต่บ่ตัดเขาเนอะปอผ้า หมูเมี่ยงหมูย่างก่อนหมูเขา
พวกเขานับถือแต๊เนาะ
นับถือ
หมู่นั้นเอานับถือแต๊
ไม่ได้เลยผ้าอย่างเนี้ย ถ้าเปลี่ยนปีหนึ่ง ใกล้สงกรานต์เขาเปลี่ยน ต้องนุ่งชุดขาวเปลี่ยน แล้วก็แย่งผ้ากัน
เอาไป เอาไปก่อนบ่ ทำงานต่อ
คนละเหรียญอ่ะ คนละเหรียญ ละเหรียญ ละเหรียญ เอาเหรียญไหนก็ได้ กันหมดนะ อ่ะ คนละองค์ เหรียญไหน เอา เนี่ย คนละเหรียญ เก็บไว้ให้ดี เวลาเขามาแลก อย่าไปแลกเขาเด้อ ห้ามเอาไปแลกเด้อ
ของเราแท้แล้ว
เอาไปแลกเขานะ เดี๋ยวเสียใจทีหลังเด้อ
ไม่มีละ
ไม่มีแล้ว
ทำลายบล็อกเรียบร้อย
ไม่ถึง 100 แล้ว หมดแล้ว ยังไม่ถึง 100 องค์แล้ว ลองได้เลย ไม่เหลือไม่ถึง 100 องค์ เก็บรักษาให้ตัวให้เรานั่นแหละ
ครับ ขอลาไปก่อนครับ
ครับ เดี๋ยวไปวัดผีต่อ ว่าเป็นใจอย่างนี้ เดี๋ยว มันยากอะ มันหายากอะ ขนาดอยู่ปูนก็ยังเห็นเลยอะ